เราจะถ่ายไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ตอนนี้ให้ตากล้องถ่ายให้เราเราถ่ายคลิปมั่ง ตอนนี้ตากล้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่าย
คือไส้กรอกแล้วนี่
เป็นหินเป็นอะไร เป็นหินเป็น เป็นไม้สมัยก่อนที่มันอยู่หลายหลาย
หินนะคะหินไม่ใช่ไม้นะคะ
ไม่เป็นไม้แล้วมันก่อเกิดเป็นหินไง
หินคักๆนี่แหละค่ะ
ก็มันกลายเป็นหินเนี่ยมันหลายล้านปีนะ
มันไม่ไกลหรอกค่ะมันเป็นหินคักๆเนี่ย
นี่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  นี่หินนะ
อ่ะดึงใกล้ๆนะ
เนี่ยหินแล้วมั้ย
มันมองไม่เห็น
สวยงามปะ
โอเค มันสวยอยู่แล้วคนถ่ายสวย
นี่ฮะเราก็
นี่ถ่ายเป็นวิดีโอ
อืมถ่าย ตอนนี้หิน เขาจะหาทางไหนทางรถเรามาทางนี้ พูดซะน่ากลัวเลย ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ดูหินฮะ นี่สวยงาม ไปโน่นเลย นี่ก็เป็นหินที่สวยงามมาก เราจะ ตอนนี้เราต้องใช้มือถือนะ
เขาให้ย้อนมาทางนี้ด้วย
อ้าวทำไมเขาวนทางนี้
อ่ะเขาก็ต้องมาทางนี้แหละเนาะ
ตอนนี้คนเรียกนะ อะไรนะ เอาละครับเข้า
มาตกนรก
หินยังหินย้อยนะดู
หินย้อย
น่ากลัวเปล่า
ไอ้เมื่อนั้นไม่ได้
ตกใจ
เมื่อนั้นไม่ได้ย้อยปานนี้เออ
เหรอ นั่นเหรอ ชนเด็กฮะ นี่ครับหินยงหินย้อยฝนตก ตอนนี้ก็ มีพระด้วย อืม อืม ไม่มีเงินสดมาเลยพี่ มุนมุนมุน ตอนนี้ก็ดูหินย้อย ทำหินย้อยนะครับ ไปก่อนฮะไปก่อนไปก่อน นี่เป็นรูปช้างช้าง
อืม이거 반 마구 가도 돼 이거. <laughs> คืออันเนี้ย이거 돌냐 ไม่ มันไม่ใช่ดิน มันเป็นหิน
อืม หินยงหินย้อย แล้วก็ถ่ายไป ถ่ายไป ตามสไตล์
อ่า
เอากุ้งเข้าไปเย็นไป
แสดงว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่งั้นเขาก็จะเป็น
ตอนนี้
จะเป็นประมาณว่า
หนึ่งสอง
มันเขาก็ต้องคอยตัดมันตัวทั้งนั้นน่ะ
เอานะ หนึ่งสอง สวยงาม โอเคตอนนี้ได้ดารานำหญิงอะ อันนี้ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายคลิประวังลงถ้ำนะ หินยงหินย้อน ระวังนะดูได้นะ ลงไปข้างล่าง ไทย อ๋อนี่เขาต้องสูบน้ำไป อ๋อแล้วน้ำมันจะไหลตลอด นี่สวยนะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
เดี๋ยว
เอาลงจากหน้าหน่อยสิ อ่ะถ่ายให้หน่อย ใช้มือถืออย่างเดียว
สวัสดีว่า
เราจะไปทางนี้เขาไม่ให้เข้าเห็นไหมเขา
อ่
ทำไม
ยืนตันไว้เนี่ย
าโอเค
อ๋ออยู่นี่
ตามลูกศร
อ๋อไปให้ตามลูกศร
โอเคโอเค
อ่ะ
อันเดียว
อ่ะ อ่ะถ่าย ถ่ายคอยบันเนี่ย ตอนนี้ ให้ตากล้องหา
ไอ้อะ
อ่าเขาก็ต้อง
ไอ้ไอ้
กุ้ง
กุ้งกุ้ง
คนถ่ายก็ถ่ายรูปไป คนถ่ายก็ถ่ายรูปไป เขาปั้นเองหรือเขา
ไม่มันย้อยลงมาเองนะคะ
ใช่หรือเปล่า
เป็นหินย้อยนะ สวยจัง ไทยอย่างนี้สวยจัง แต่มันจะสั่น มันไม่ใช่หินนะ มันเป็นดินใช่ไหม
อย่าจับนะ โอ้นี่มันหลุดแล้วเนี่ยอย่าจับนี่นี่นี่มันหลุด
มันเป็นดินด้วย
เหมือนเขายิงเราอะ
ฮะ
เหมือนเขายิงเขาสร้างเราอะ
ไม่ มันเป็นดิน
เขาสร้าง เขาสร้างแน่ๆเนี่ย เรามาเข้าถ้ำ ถ้ำที่ มีพัดลมด้วยนะ ติดไฟ อันนี้คนรอนะ คนล่าหน้าเป็นแลนกันอยู่ กำลังสมาธิดูของวัตถุโบราณนะ หน้าแดงแป๊ดเลย <laughs> สีแดงไง มาทำอะไร
คนมาเที่ยวก่อนนี่มันบ่ตื่นเต้นคือคนยังบ่เคยมาเนาะ
เอาวิอาปากผม <laughs> ข่าวเพื่อ
ฮะ คนมาเที่ยวก่อนมันบ่ตื่นเต้นคือคนยังบ่เคยมาเนาะ
อันนี้ก็ถ่ายอย่างเดียวนะฮะ เป็นบรรยากาศ อัมพัมอัมพัมเขาคลิปถ่ายนะ
เขาบ่ได้
อ๋อ ได้
ไม่ไม่ใช่
เขา
ไม่ใช่มันเกิดเองว่าซั่น
เออเขาทำเขาดูแล้ว
แล้วก็เปิดน้ำย้อยลงมันก็ย้อยตาม
เออ เออ
แต่มันงามดีเด้ล่ะ
นู่น
เฮ้ยข้างล่างมันมีอะไรอีกอ่ะ
โอ้
เป็นตาย้านแท้ตรงนี้
นี่
อุ้ยมีน้ำด้วย
เป็นเป็นแอ่งน้ำไงเออเขาก็ทำน้ำไหล
ตอนลงมามันไม่มีน้ำใช่ไหมล่ะมันก็ไม่เป็นเอง
อ๋อ
ฝนตก
เขาจะไปยังสี่ก็ได้มา
ไปไหนแล้ว
มาไหม
เห็น จังกะมาน ออนก็แจ๊กกูเม
โทรศัพท์ตกปอกลงน้ำ
กุ้ง
아빠 천천히 가야지.
หน้ามืด
천천히 가야지. 느려. 왜 저 안에 갔어? 돌아갔어?
ใคร
อาป่ะ
อื
นี่ให้ ให้เขาด่าหัวละ เกาหลีด่าแล้วด่าตาเฉกตะลุนคนนี้
ภาษาเกาหลี
อันนี้เขาไปเอามากลุ่มเนี่ยพวกเนี่ย ตอนที่ไปในห่ำหินย่อยแล้วเขาเอามาไว้
เออ เอาไปเอามาไว้มาเก็บเป็น
อ่า เจอพี่ตะมาอ่า
ให้เฮาเบิ่งสินะ มันสวยงามเนาะ
นี่ก็สวยงามมาก เป็นที่หินย้อยหินอะไรที่มันร่วงลงมาแล้วเขาก็เก็บมาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้เราก็
ปะการังเอาปะการังมาต่อต่อ
เออก็เหมือน
เอามาวางจุ่มกันไว้
อันนี้ก็เหมือนปะการังนะว่ากันนะ
ไม่เหมือนละเหมือนเลยเนี่ยเป็น
อืมปะการังจริงๆแหละ
อ่า ปะการังที่มันอันนี้เนาะ
อืม
เอามาตั้ง
อันนี้เป็นหิน หิน เก็บมา ไป เนี่ยเราก็คนเยอะมาก เราก็มาเดินเที่ยวกัน ตามสบายเลาะไปคุยไปโม้ไป ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่
จากยังเป็นยัง
นี่ เป็นกากด้วยนะเป็นกากเพชรด้วยนะเนี่ย
ว่างานอะไรบอกหน่อย
ไป อืมไม่สวย เอาขึ้นนี่บอกเอาเอาขึ้นนี่ได้บอกขึ้นได้เหรอ
คืนนี้ละ
บนทางนี้เหรอได้ไหม อ่า ดูดิ นี่เป็นศิลปะไม้ มาแล้ว คนไปไหนเสียงไม้เข้าแล้ว เหรอเป็นดาราหน้ากล้องแล้ว
ประเทศจีน
นี่ของจีนเหรอผ่านมาจากจีนนะ
ขึ้นพระราชวัง
อืม โอ้นี่เป็นพระราชวัง โอ้สวย อืมสวย อืมเข้าไปยืนตรงนี้สิ นี่นี่นี่เออหันหน้าเข้าไปเออ เหลือง